สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด follow หรือยอดผู้ติดตามของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับ อาจจะจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A L นะครับก็คือ K M Social เนาะอ่าแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยนะครับตรงนี้เนาะก็คือ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม นะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับคนที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็เดี๋ยวให้เราไปสมัครกันก่อนเนาะอ่าให้เราไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะให้เราเข้าไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลที่เราใส่เยอะแยะมากมายครับตรงนี้จะเป็นข้อมูลเอาไว้ใส่เพื่อสมัครใช้งานครับอ่าตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านเนาะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้ด้านล่างนะครับแล้วก็กดลงชื่อใช้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้หลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะได้กลับมาที่หน้าเดิมนะครับเราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะ กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะได้เข้าที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่ให้เราเลื่อนไปดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับจะมีแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะแพลตฟอร์ม Instagram ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อาทีนี้เขาจะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มได้เลยเนาะ สำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านทำตามผมได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาเรื่องหัวข้อเพิ่มผู้ติดตามบริการพิเศษตรงนี้เลยนะครับ อาทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะตรงช่องบริการเขาจะมีทั้งหมดสี่ตัวบริการให้เราเลือกใช้ครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มี rate ราคาที่แตกต่างกันไปเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกตามผมได้เลยเนาะให้เรามาเลือกตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายก็เดี๋ยวให้เรามาดูตรงหมายเหตุตรงนี้ได้เลยนะครับตรงหมายเหตุตรงนี้เขาจะมีการแจ้งเตือนหรือว่ามีข้อมูลบอกกับคุณผู้ชมนะ ก่อนที่จะไปต่อนะครับ คุณผู้ชมก็มาแวะอ่านกันด้วยเนาะเห็นไหมมันจะมีข้อมูลแบบ แบบว่าใส่ลิงก์ผิดนะครับเห็นไหมถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์ผิดแล้วก็ถ้าสมมติว่าลิงก์นั้นไม่เปิดเป็นสาธารณะก็จะไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับทางเว็บไซต์เขาจะไม่กรณีเนาะแล้วก็มีอีกมีการแจ้งเตือนอื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมก็แวะมาอ่านกันดูเนาะต่อไปมาช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ copy ลิงก์โปรไฟล์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะอาทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับแต่มีขั้นต่ำบอกอยู่นะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดเท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดไปเลยนะครับว่าต้องการที่จะปั๊มเท่าไหร่อาทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอาทีนี้หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดส่งด้านล่างได้เลยนะ อาทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนมาว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ครับหลังจากที่เราถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะแต่เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนอะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าแล้วใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าแล้วก็ไปเช็คสถานะของเว็บไซต์นะครับอ่ามาดูจุดแรกก็คือตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไหมครับก็ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับลองเช็คกันดูนะว่าเราสั่งซื้อหัวข้อถูกหรือเปล่าครับถ้าสั่งซื้อผิดนี่ไม่สามารถปั๊มได้เนาะอ่ามาดูช่องต่อไปคือช่องใส่ลิงก์ครับอันนี้จะเป็นลิงก์โปรไฟล์ของเรานะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับใส่ลิงก์ผิดอ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าทางเว็บไซต์เขาจะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะปั๊มยอดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเช็คว่ามันคือลิงก์ของเราหรือเปล่านะครับวิธีการเช็คนะครับก็แค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะเด้งเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้ครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปโดยการก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ เมนูเติมเงินครับจะมีสองช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ท้ายสองคริปโตนะครับส่วนตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยนะครับอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับเพื่อดูว่ายอด follow ของเรามันเป็นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอด follow อยู่ทั้งหมดสิบห้าคนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอด follow ของเราขึ้นหรือยัง อ่าตอนนี้ครับยอด follow ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือสองร้อยสองยอด follow เลยเนาะ อ่าโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับอ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์หรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนหรือว่าให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นเนาะหรือว่าแชร์ให้กับเพื่อนก็ได้นะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเนาะส่วนเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็คือตรงเนี้ยก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะแชร์ให้กับคนอื่นแล้วเราก็ยังได้รายได้ด้วยนะครับอ่าส่วนด้านบนครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะอ่าทีนี้ให้เราไปเมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูติดต่อแอดมินครับ อ่าเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินไม่เข้าหรือว่าคุณผู้ชมซื้อบริการผิดหรือว่าใส่ลิงก์ผิดนะครับก็ติดต่อแอดมินได้ตลอดเนาะเขาจะมีให้เราใส่หัวเรื่องนะครับใส่ข้อความตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้นะครับ attach file attach file ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการแบบว่าเอาไฟล์รูปภาพมาใส่นะครับคือเป็นการแนบรูปภาพเนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับใช้งานบนมือถือครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแคปหน้าจอตรงปัญหานั้นแล้วก็ แนบส่งมาได้ให้แอดมินเขารับรู้นะครับให้แอดมินเขาจะแก้ไขปัญหาให้เราเนาะอ่าแล้วก็ กดส่งโจทย์เท่านั้นเองนะครับอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ